Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หม้อทอดไร้น้ำมันที่ดีที่สุดต้อง OTTO ทำได้มากกว่าหม้อทอด ปรับอุณหภูมิได้ 200 องศาเซลเซียสทำให้อาหารสุกทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นเมนู ทอด อบ ย่าง อุ่น ไม่ว่าใครๆ ก็ทำอาหารอร่อยทุกเมนู ลดการใช้น้ำมัน ประหยัดค่าใช้จ่าย ต้องใช้ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 เท่านั้น
Rabbit shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
ของดีขนาดนี้รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ และราคาพิเศษแบบสุดๆเลย 999 บาท สินค้ารับประกัน 1 ปีเต็มๆ
เข้าครัวซะหน่อยเข้าครัวซะหน่อยเธอ
ใช่ เอ้ย เฮ้ยเพื่อน
โทรชวนเพื่อนยังอ่ะ
ฮะ
โทรชวนเพื่อนยัง
ไม่เหลือ
เอาไม่เหลือไม่เหลือเพื่อนเลยเหรอ
ไม่เหลือที่จะไม่มา เหลือที่จะไม่มา
เฮ้ยคุณผู้ชมมาแล้ว
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับชัยและมินนะครับใน Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโม
24 ชั่วโม
ง วันนี้ชวนกันมาเข้าครัวกันดีกว่า
ง ใช
โด่ยเฉพาะเมนูต้องห้ามที่ใครหลายๆคนกลัวมาก
ฮะ ฮะ
เมนูอย่างเช่นนี้ขนมปังหน้าหมูต้องทอดในน้ำมันเยอะๆปลาทอดไก่ทอดหมูทอดและอื่นๆอีกมากมาย
ใช่ โอ้โห ใช่
กลัวมากว่ากินแล้วมันจะอ้วนทำลายสุขภาพนี่ง่ายกว่าไหมเมนูทอดไม่ใช่เมนูต้องห้ามอีกต่อไปและทำได้ง่ายทำได้ดีสีสันสวยงามที่สำคัญคือวันนี้คุ้มสุดๆจากออตโต
เอ้ย ค่ะ ใช่ อยู่ตรงนี้แล้วค่ะกับหม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพนะคะรุ่นนี้ต้องบอกเลยเป็นรุ่นพิเศษรุ่นขายดีนะคะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยค่ะ
้ จริง
กับรุ่น CO 755 มาพร้อมกัน2สีพาสเทลเก๋ก็รุ่นมากมากๆเล
สวยมากคือแล้วแต่ชอบเลยนะจะเป็นชมพูพาสเทลหรือจะเป็นเขียวพาสเทลก็ได้
ย สวยเนาะ
ดีเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของออตโต้
ต้องบอกว่าสวยหรูดูแพงแต่ใครจะไปรู้คะถ้าวางเฉยๆแล้วใครจะไปรู้ว่าเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะ
ถูกทุกเมนูเลยนะทอดปิ้งย่างอบอุ่นทำเบเกอรี่ทุกอย่างทำได้เลยและปรับความร้อนได้ถึง200
อุ่น ได้
องศาความจุถึง
โอ้โห
3.5 ลิตรและที่ชอบสุดคืออะไรรู้ป่ะรับประกันอีก1 ปี
ใช่ 1 ปี วันนี้ใครที่สนใจนะคะมองอยู่โอ้โหต้อง 4-5 พันแน่เลยทิ้งไปเลยค่ะราคาขนาดนั้นโทรด่วนตอนนี้เอาไปเลยราคาเครื่องละ999 บา
999 บา ท รีบโทรก่อนที่ของจะหมดมีเพียงแค่ 200 เซตเท่านั้นครับ วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าคู่ครัวที่ทุกบ้านต้องมีกับ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 มีให้เลือก 2 สี สีชมพูพาสเทล และสีเขียวพาสเทล ปกติเครื่องละ 1,590 บาท แต่ถ้าโทรมาทันในรายการตอนนี้ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่เครื่องละ 999 บาท จำนวนจำกัดเพียงแค่ 200 สายเท่านั้น สินค้ารับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ด่วนตอนนี้ที่ @Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสามารถสแกนตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย
หม้อทอดไร้น้ำมันที่ดีที่สุดต้อง OTTO ทำได้มากกว่าหม้อทอด ปรับอุณหภูมิได้ 200 องศาเซลเซียสทำให้อาหารสุกทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นเมนู ทอด อบ ย่าง อุ่น ไม่ว่าใครๆ ก็ทำอาหารอร่อยทุกเมนู ลดการใช้น้ำมัน ประหยัดค่าใช้จ่าย ต้องใช้ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 เท่านั้น
มาดูกันก่อนเนี่ยเรื่องของการทนความร้อนตัวรอบนอกเขาเป็นพลาสติกแบบ ABS
จ้ะ
คงทนแข็งแรงระหว่างใช้งานมีความร้อน
อืม อืม
มือโดนได้แต่ไม่อยากให้ตั้งใจโดนเพื่อบางทีอยากจะบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
มันเผลอไปโดนได้บางที
ใช
รวม่ไปถึงตัวที่จับเนี่ยเขาก็บอกกันความร้อนแล้วก็กระชับมือด้วยเห็นไหมดึงเข้านะครับเอาเข้าไปแบบนี้
อืม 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 ตัวที่จับเนี่ยไม่ร้อนมือด้วยนะ
นี่แบบนี้เลย ไม่ร้อนมือนะ
ไม่ร้อนมือไม่ร้อนมือเลย
แบบนี้เลยนะก็สามารถที่จะ
อืม
เปิดมาดูในระหว่างการปรุงอาหารว่ามันสุกพอดีแล้วหรือยังแต่อยากจะให้ขึ้นมาดูด้านบนนี้นิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้านบนนิดนึงตรงนี้นะคือสิ่งที่หลายคนชอบมาก
อืม ค่ะ
คือการที่เขาใช้ง่ายเพราะว่าเห็นตรงข้างบนนี้ไหม
อืม อุ้ยเป็นเมนูให้เลยเนาะ
เมนูต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนูเฟรนช์ฟรายนะ
เฟรนช์ฟราย อ่าไก่ย่างไก่อบ
ไก่ย่าง สเต็กปลาอาหารทะเลรวมถึงการทำเบเกอรี่แบบคัพเค้กเขาจะบอกเลยว่าแต่ละเมนูถ้าคุณเข้าข่ายแบบไหนแต่ละเมนูใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
อ่า เออ เบเกอรี่ อืม เฮ้ยรสอ่ะ
แล้วใช้เวลากี่นาที
เฮ้ย
แล้วเวลาไปปรับอุณหภูมินะเขาอยู่ที่ตรงนี้ตั้งแต่
ค่ะ
80 ไล่ขึ้นไปจนถึง
อืม
200 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นคุณปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วแต่
อุ้ยง่ายจัง อืม
เมนูที่คุณทำ
เมนูไหนๆอืม
แล้วเวลาอยู่ตรงไหนเวลาอยู่ตรงนี้
อืม
เลยเขาจะปรับได้ถึง
ค่ะ
30 นาทีต่อเนื่อง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นระหว่างที่คุณหมุนไป 30 นาทีต่อเนื่องมันก็จะติ๊กตอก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 
ไปของเขาไป
เขาดาวไป
อืม
ในระหว่างทางถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าอาหารคุณสุกหรือยัง
เออ
คุณก็เปิดดูได้เลยตรงนี้
เปิดได้เลยนะอืม
ไล่ลงมาไล่ลงมาเปิดมาตรงนี้อีกทีนึง
อ่า
ปัง
มือจับไม่ร้อน
มือจับไม่ร้อนคุณก็จะดูอาหารได้ก่อนว่าเอ๊ะก่อนถึงเวลาที่มันจะหมดเวลามันสุกดีแล้วหรือยังถ้ายังไม่สุกดีคุณผลักกลับเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ ปึ๊
แล้วถ้าเวลามันยังเหลือมันก็จะปรุงความสุกให้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเวลามันหมดคุณก็เปิดเวลาเพิ่มไปอีกทีหนึ่ง
แค่นั้นเอง
ไม่มีปัญหาสำหรับการทำด้วยวิธีแมนนวลแบบนี้แต่ที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะเรื่องของมือจับตรงนี้นอกจากจะดีแล้วนะกล้องไล่ลงมานิดนึง
จ้ะ จ้ะ สวย
หนึ่งก็คือ 3.5 ลิตรของเขา
ค่ะ
3.5 ลิตรเนี่ยเยอะมากเพราะปกติชัยเคยเจอ
โอ้ใหญ่มาก
3.5 ลิตรหรือจริงๆอ่ะ 3.5 ลิตรมันจะเจอ 2-3,000 บาทแต่วันนี้ให้
ค่ะ
3.5 ลิตรที่ไม่ถึง 1,000 และที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ OTTO ด้วยมาดูตะแกรงราคานี้ให้ถึง 2 ชั้นคุณดันตรงนี้ปุ๊บแล้วกดปุ่มคุณก็จะแยกนะครับนี่
ค่ะ อ๋อ
ตะแกรงมา 2 ชั้นเลยซึ่งชั้นล่างตรงนี้จะเป็นชั้นที่เอาไว้กรองพวกของน้ำมันต่างๆคุณก็เอาตรงนี้เอาไปเททิ้ง
ค่ะ
คุณก็จะเหลือแต่ตะแกรงด้านในตรงนี้ซึ่งมันก็จะไร้น้ำมัน
เราเคลือบ non-stick อย่างดีนะคะทำให้อาหารเนี่ยร้อนเร็วร้อนไวร้อนทั่วถึงนะคะแล้วก็สุกแบบทั่วถึงด้วยไม่ติดตัวหม้อด้วยอุ้ยมันสะดวกไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ดีงามมากแล้วพอคุณนะใช้เสร็จปุ๊บคุณก็เอากลับเข้าไปในตัวเครื่องแบบนี้
ค่ะ
ล้างทำความสะอาดง่ายๆเพราะเป็น non-stick อย่างที่มินได้บอกไปส่วนคุณจะยกเครื่องนี้ไปตั้งทำครัวที่ไหนได้เลยเพราะสายก็ให้ยาวมาก
อันนี้เนี่ยเราให้ยาวมากแล้วก็เขาแบบติดแน่นหนานะตั้งแต่ตัวเครื่องไปจนถึงสายนะทุกอย่าง
<laughs> นี่
safety อย่างดีนะหัวปลั๊กเป็นอย่างดีแข็งแรงแล้วก็ทนทานยาว110 เซนโอ้โห
โอ้โหเรียกว่าอยู่ตำแหน่งไหนขอให้มีปลั๊กปุ๊บไอ้นี้นะน้องไปได้ตลอดเลยรวมไปถึงนะกำลังไฟในการให้ความร้อนเนี่ย
ใช่
1,300 วัตต์และที่ชอบสุดคืออะไรรู้ป่ะมิ้น
ใช่ เอ้ยนี่แหละ
นี่คือ OTTO มากี่ทีก็ต้องรับประกัน 1 ปี
1 ปี
และชอบที่สุดกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะจากราคา1เครื่องเนี่ย 1,590 บาทแต่วันนี้1เครื่องของเราคุณจ่ายเพียงแค่
999 บาท
999 บาทรีบโทรด่วนชมพูพาสเซลหรือเขียวพาสเซลมีอย่างละ100 เครื่อง
100 เครื่อง
200เซตรอคุณอยู่รีบโทรก่อนของหมดครับ วันนี้อยู่กับ Rabbit Shopping บอกได้เลยว่ามีแต่ของอร่อยได้แน่นอนและอร่อยแบบสุขภาพดีด้วยนะได้ง่ายๆเลยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเมนูทอดอบย่างอุ่นได้ทุกเมนูเลยวันนี้กับ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO755
และที่สำคัญนะคะเขาทำความร้อนได้อย่างทั่วถึงทุกๆส่วนของอาหารโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ
ชอบที่สุดก็คือความอร่อยจากทุกเมนูโดยเฉพาะเมนูต้องห้ามที่เราเคยกลัวกันนี่คือเมนูที่ต้องใช้น้ำมันในการทอดวันนี้ OTTO รุ่นนี้รีดน้ำมันส่วนเกินออกให้ถึงมากกว่า 80%
โอ้โหของดีขนาดนี้รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะและราคาพิเศษแบบสุดๆเลย999 บาทสินค้ารับประกัน1 ปีเต็มๆ ย่างไก่เป็นตัว
เอ้ยจริงเหรอ
และเรียบร้อยแล้วนะเราทำเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ดูไหมดูไหม
ดูสิ
ดูไหม
อยากรู้ว่า 3.5 ลิตรของ OTTO เนี่ยมันจะได้ไก่ใหญ่ขนาดไหน
ใช่ แล้วคุณผู้ชมดูนะเราเอามือจับตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะเพราะวัสดุเป็น ABS อย่างดีทนร้อนและแข็งแรงทนทานมือจับตรงนี้ก็ไม่ร้อนเหมือนกัน
อุ้ยติ้งพอดีเลยอ่ะเอ้ยหมดเวลาพอดีเลย
เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมไม่ยากนะใช่นี่อุ
โอเคพร้อมกิน อุ้ยเดี๋ยว้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยดูความฉ่ำคุณดูความฉ่ำดูความฉ่ำก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกล้องมากล้อง่มากล้องมา
นี ดูความฉ่ำดูความฉ่ำก่อนโอ้โห
มาเลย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 โอ้ยเฮ้ย
ดูดูดู
มิ้นไก่เธอตัวใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ฉันใส่เป็นตัวเธอ
อ๋อเนี่ยใหญ่จริงๆใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
จริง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 
แบบไม่รู้จะใหญ่ไปไหนดูดิ
ใช่ใช่ใช่และสังเกตไหมว่าจะไม่มีน้ำมันเลยน้ำมันจะลงไปที่รูข้างล่างเดี๋ยวเราจะแยกให้ดูนะ
เห็นป่ะ อ่ะเธอเอาไก่ขึ้นมาก่อน
โอเคนะขออนุญาตใช้ส้อมเนาะเพราะว่าส้อมน่าจะแทงไก่ได้เป็นตัวมากกว่านี่อุ้ยอุ้ยเธอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอมันร้อน
นี่อุ้ยอุ้ยเธออะไรยังไง โอ้ย
เธอมันร้อน
เอางี้เลยเรามีน้ำจงน้ำจิ้มกับผักรออยู่เป็นที่เรียบร้อย
โอ้
เอ้ยควันยังขึ้นอยู่เลยอะอุณห่ภูมิกำลังดีป่ะอ่ะเธอซ่อมออก
ย ใช นะ เอาส้อมออกนะ
ได้พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมเฮ้ยน่ากินมากน้ำจิ้มพร้อมผักสดพร้อมอ่ะกล้องตามลงมาค่อยๆตามลงมาอยากให้ดูเพิ่มเติมเธออย่าเพิ่งเอาตะแกรงเข้า
ให้ดูให้ดูให้ดู
กล้องมาที่ตะแกรงนี้หน่อยคุณสามารถที่จะเห็นเลยนะว่าน้ำมันที่เป็นส่วนเกินของเขาเนี่ยคุณดันตรงนี้ไปอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้แล้วคุณก็กดปุ่มหนึ่งทีแล้วคุณก็เอาตะแกรงหลักของเขาขึ้นแบบนี้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ อุ้ยแยกแล้ว
ตะแกรงเนี้ยเขาจะใส่ไก่อย่างเมื่อกี้ที่ให้มาแต่ว่าคุณซูมลงไปข้างล่างเลย
โอ้
น้ำมันเป็นกระบุงกระบุงอยู่ข้างล่างนี่เลยเห็นไหม
โอ้โห
เธอช่วยรับถืออันนี้หน่อย
เดี๋ยวเรามาตวงไหมว่าน้ำมันมันเยอะแค่ไหนคุณ
ใช่น้ำมันมันจะเยอะสักแค่ไหนขออนุญาตตวงให้ดูแบบนี้ขออนุญาตตรงนี้เลยนี่คือน้ำมันที่เป็นส่วนเกินที่เรากลัวกันนะกลัวกันหนา
โอ้โห
ที่แบบว่าห่วงเรื่องสุขภาพเห็นไหมจากไก่ตัวเดียว 3.5 ลิตรอะที่อยู่ข้างในความจุอะแต่ว่าเห็นไหมน้ำมัน
น้ำมันคือเยอะมากนะพี่ชัย
คุณกินอะไรเข้าไปอะแต่วันนี้ OTTO ให้กับความสบายใจของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้น้ำมันขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย น่ะ
น้ำมันขนาดนี้เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
มันน่ากลัวมากเลยนะแต่วันนี้เขาให้ความสุขภาพดีไม่รีบโทรตอนนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่าให้ไป2สีสีชมพูพาสเทลกับเขียวพาสเทลวันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าคู่ครัวที่ทุกบ้านต้องมีกับ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 มีให้เลือก2สีสีชมพูพาสเทลและสีเขียวพาสเทลปกติเครื่องละ 1,590 บาทแต่ถ้าโทรมาทันในรายการตอนนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่เครื่องละ 999 บาทจำนวนจำกัดเพียงแค่200 สายเท่านั้นสินค้ารับประกัน 1 ปีเต็มเพียงโทรมาที่เบอร์ 069426 หรือ add ไลน์ด่วนตอนนี้ที่ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสามารถสแกนตาม QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วไทย ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทาง
นี่เมนูแรกที่เราจะทำอาหารกัน
อ่ะ
วันนี้เป็นเมนูทอด ปลาคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเลยนะอู้ติ้งพอดีเลยนะดูกันดีกว่าเพราะว่าสุกแล้ววิธีการใช้ก็ง่ายมากอันนี้มือไม่ร้อนเนาะพี่ชัยเนาะแล้วก็กดออกมาแบบนี้โอ้
อุ้ย ยังไง ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนดึงได้เลยอุ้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 ย
ยคุณผู้ชมดูดิ้
อุ ยน่ากิน
ว้าวแม่ว้าวแม่
เดี๋ยวเธอทอดทั้งตัวเลยเหรอ
ปลาเป็นตัวแล้วตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นะ
อันนี้เป็นโลนะแล้วเดี๋ยวให้พี่ชัยแกะเนื้อปลา
เออ ได้เลย
นะให้คุณผู้ชมได้ทานพร้อมกันกับข้าวสวยร้อนๆคุณดูคุณดูคุณดูโอ้โห
โอ้ยแค่หัวก็ใหญ่แล้วว่ะ
แล้วดูนะความน้ำมันไม่มีเลยเพราะว่าเขาแยกอยู่ข้างล่างแล้วถูกต้องนะ
เออ ถูก นี่คือ 3.5 ลิตรนี่คือ
ใช่
3.5 ลิตรที่แบบว่าทำให้คุณกินได้ทั้งครอบครัว
เอ้ย ใหญ่มาก อุ้ยมันใหญ่จริงมันใหญ่จริงนี
ใช้มือได้ไหมใส่ถุงมืออยู่นะขออนุญาตแบบนี้เลย
่ใช้มือเลยเพื่อน ได้สิ นี
เฮ่้ยอลังการงานสร้างปลาใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
โอ้ ย ใช่
3.5 ลิตรของ OTTO วันนี้เอาอยู่จริงๆเราให้คุณจ่ายเพียงแค่เครื่องละ
เออ
999 บาทจำนวนจำกัดเพียงแค่ 200 สายเท่านั้นสินค้ารับประกัน 1 ปีเต็มเพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ด่วนตอนนี้ที่ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสามารถสแกนตาม QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วไทย ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทาง และอย่างเครื่องตอนนี้นะเมื่อกี้มันติ้งหมดเวลาไปนะคือเราปรับเวลาใหม่ปุ๊บนะเครื่องมันจะทำความร้อนขึ้นทันทีที่สำคัญคือตัวเขา
อืม อ่า
body อ่ะดีไซน์สวยสีสวยแล้วแต่เขาเป็น ABS อย่างดีทนความร้อนคือเอามือโดนได้ที่สำคัญคือตรงนี้นะสามารถที่จะปรับนะเรื่องของอุณหภูมิได้ถึง200 องศาและที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะเวลาจะทำเมนูปิ้งย่างอบอุ่นเบเกอรี่เนี่ยเขาจะมีเมนูให้ดูอยู่ข้างบนเลย
อืม ค่ะ อ๋อ อะไรคะ เออ อุ้ย
ว่าคุณทำเมนูแบบไหนเฟรนช์ฟรายทอดไก่ทอดสเต็กนะครับหรือว่าทำเมนูปลาหรือแม้กระทั่งคัพเค้กต่างๆ
อ่า อืม อืม อาหารทะเล
แต่ละเมนูเนี่ยเขาใช้ความร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่สูงสุดถึง200
อืม อืม
องศาเซลเซียส
โอ้
คุณก็ปรับได้เลยไปแบบนี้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 จนถึงสุดได้เลย
ย นี่ ค่ะ อ่ะ ใช่แล้ว
นะและที่สำคัญคือเวลาอยู่ข้างหน้าคุณปรับตามเวลาได้เลยตรงนี้
ค่ะ กริกกริกกริก
แล้วแต่นะว่าคุณต้องการจะใช้แต่ละเมนู
แล้วทุกเมนูใช้ง่ายอย่างที่บอกว่าพี่ชัยจะรู้ว่ามิ้นเป็นคนทำอาหารไม่เป็นแต่ถ้าเรานะคะมีหม้อทอดไร้น้ำมันของ OTTO รุ่นนี้แล้วไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำอาหารค่ะ
จ้า
search เสร็จปุ๊บฉันอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งปรับอุณหภูมิตรงนี้ปุ๊บเขาก็บอกเลยว่าเอาเมนูอะไร
เออ ใช
ปรับเว่ลาเท่าไหร่และที่ชอบสุดคือความจุที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้คุณผู้ชมค่ะเขาใหญ่มากนะคะให้ความจุ
อ่าฮะ
3.5 ลิตรกำลังไฟให้ถึง 220 โวลต์หรือว่า
อืมอืม
1,300 วัตต์เลย
นะ 1,300 บาทคือกำลังไฟที่กำลังดีทำให้ทุกอย่างมันสุกอย่างทั่วถึงและที่ชอบสุดคืออะไรว่าสายไฟเขาให้ยาว
ถูก ใช่ นี่
1.1 เมตร
ขอโชว์ขอโชว์คุณผู้ชมขอโชว์ขอโชว์
คือคุณจะยกไปตั้งตรงไหนมันก็คือยาวพอที่คุณจะทำทุกเมนูได้เลยแต่ที่ชอบมากก็คือว่าราคานี้ไม่ถึงพันให้ความจุถึง
เนี่ย ใช่เนี่ย อ่ะ เนี่ย
3.5 ลิตรปกตินะชัยเคยเจอ
จ้ะ
2 ลิตรพันกว่าบาท
อุ้ย
แต่นี่คือให้ถึง 3.5 ลิตรแล้วให้กับโปรโมชั่นนี้คือไม่ถึงพัน
เฮ้ย
แล้วดู 3.5 ลิตรของเขาดูนะเขามีด้ามจับข้างหน้าให้คุณสามารถดึงออกมาได้เลยตรงนี้แบบนี้
ค่ะ ง่ายๆปึ๊บ
ดึงแบบนี้ปั๊บนี่คือ 3.5 ลิตรที่ใหญ่จริงๆที่ใหญ่จริงๆแล้วก็เห็นทุกอย่างเห็นทุกอย่างที่คุณทำและที่สำคัญคือเขาสามารถช่วยคุณรีดน้ำมันได้
โอ้ ค่ะ
รีดน้ำมันอย่างไรเดี๋ยวคอยดูนะเขาจะมีระบบตรงนี้ที่ดันลงไปตามลูกศรแล้วคุณก็จับกดตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยนะเห็นไหม
เอาแยกกันเลยนี่
แยกกันเลย
เหมือนเสด็จน้ำมันให้เราแล้ว
แปลว่าชั้นข้างล่างนี้คือเขาจะแยกน้ำมันให้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงที่คุณใส่อาหารทุกอย่างโดยที่น้ำมันมันจะลงไปด้านล่างและตรงนี้จะเป็นอาหารที่ปราศจากน้ำมันแล้วก็รีดน้ำมันไปกว่า
ค่ะ ค่ะ
80% แปลว่าคุณควบคุมน้ำหนักได้ดูแลรูปร่างได้แล้วก็ปลอดภัยในเรื่องของการรับประทานที่อยากจะควบคุมเรื่องของไขมันได้เป็นอย่างดีและที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะปกตินะชัยเคยเจอที่มันแยกตะแกรงได้แบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
2-3,000 บาท
อ๋อถ้าแยกกันอย่างนี้
รุ่นที่แยกให้แต่วันนี้ OTTO ให้รุ่นที่แยกให้เหมือนเดิมแต่ราคาไม่ถึงพันนะ
999 บาทและที่สำคัญนะคะตัวที่แยกออกมาที่พี่ชัยดึงออกเมื่อกี้
จ้ะ
สามารถซื้อสลับสับเปลี่ยนได้หรือว่าอยากจะซื้อแยกต่างหากก็ได้
ออโต้มีบริการแบบนั้นให้ด้วย
อยากมีเพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้
นะ
และที่สำคัญขออนุญาตนะเรื่องของดีไซน์อีกแล้วดิฉันฟังก์ชันดิฉันรู้ว่ามันใช้ง่ายดีไซน์นิดนึงสิขอย้ำนิดนึงว่าถ้าเป็นสีเขียวเขียวพาสเทลแบบนี้คุณผู้ชมสังเกตไหมตัวปรับอุณหภูมิใดๆเนี่ยจะเป็นสีเงินคือเข้ากันมากเลยเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นสีชมพูสีชมพูนิดนึงฝั่งนี้ดิฉันชอบมากเลยคุณพรีเมียมแบบสุดๆเลยอ่ะเสมือนเครื่องประดับชิ้นหนึ่งคุณดูนะถ้าเป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้เนี่ยตัวที่เป็นตัวปรับเวลาด้านหน้าหรือแม้แต่ตัวปรับอุณหภูมิด้านหลังเป็น
อ่าฮะ
rose gold สวยมากตัวมือจับนี่ก็แบบเข้ากันเป็นอย่างดีอ่ะคือทุกอย่างคือสวยหมดจริงๆอ่ะ
คืออย่างที่บอกว่าวันนี้จัดโปรกับ
โอ้
OTTO ไปเราเคยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะจากเตาแก๊สที่คุณเคยซื้อไปจากช่องเรารวมไปถึงนะเตาปิ้งย่างชาบงชาบูคุณก็ซื้อไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
วันนี้คุณจึงไว้วางใจกับ OTTO กับแบรนด์นี้และที่สำคัญวันนี้จัดโปรให้พร้อมกับรับการ1 ปี
เย้ หม้อทอดไร้น้ำมันที่ดีที่สุดต้อง OTTO ทำได้มากกว่าหม้อทอดปรับอุณหภูมิได้ 200 องศาเซลเซียสทำให้อาหารสุกทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นเมนูทอดอบ ย่างอุ่นไม่ว่าใครๆก็ทำอาหารอร่อยทุกเมนู ลดการใช้น้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายต้องใช้ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 เท่านั้น ของดีขนาดนี้รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ และราคาพิเศษแบบสุดๆเลย 999 บาท สินค้ารับประกัน 1 ปีเต็มๆ
จำได้ไหมว่าชัยทำขนมปังหน้าหมูตั้งแต่ต้นรายการไว้
ใช
เพ่ราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวเองทุกอย่างมันก็จะเสร็จสิ้นอยู่ใน OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันหม้อนี้เพราะว่าขนมปังหน้าหมูเป็นหนึ่งเมนูที่หลายคนไม่ชอบกินเลย
ค่ะ
เพราะเวลาทอดไปป๊อปเนี่ยขนมปังมันอมน้ำมัน เธอกินไหมล่ะ
มันเลี่ยนจะไม่เอาเลยนะ
แล้วก็กลัวอ้วนใช่ไหม
ถ
แล้วหูลายๆคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยแต่ปรากฏว่าตอนนี้ติ้งเสร็จแล้
ก เรียบร้อยแล้วเหรอ
วเปิดเลยดีกว่าว่ามันน่ากินแค่ไหนทำเองอะ
อุ้ย ลุ้นสิลุ้นสิ
ทำเอง
ฝีมือพี่ชัยเฮ้
เฮ้ ย
ย มัน
ดูด
ออกีมาดูแบบกรอบๆสง่าราศีนี่ดูเหลืองทองหอมอย่างดีแล้วไม่มันเลยอะพี่ชัย
มีสง่าราศีมาก เห็นป่ะ เห็นป่ะ ดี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  ไม่มันสิก็เขามีตะแกรงสองชั้นแยกน้ำมันให้
แล้วก็ไม่ติดตัวหม้อด้วยเนาะเพราะว่าเคลือบนอนสติ๊กอย่างด
ที่ ถู
ี
กต้องล้างเก็บก็ยิ่งง่ายเธอลองวางไว้ให้หน่อยสิคือเมนูแบบนี้
มา ได้สิ อ่ะ
ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีอุณหภูมิสูงสุดถึง200 องศาเซลเซียส
จ้ะ
คุณเลือกเลยว่าคุณทำเมนูไหนนะแล้วคุณก็สามารถที่จะ เลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีวงล้อของนาที
จ้ะ
สูงสุดต่อเนื่องถึง30 นาที
หุย
คุณสามารถปรับเปลี่ยนเวลาการทำงานได้ตลอดเวลาหรือ
อืมอืม
ในระหว่างที่คุณตั้งเอาไว้มันสุกก่อน
อืม อืม
คุณก็ดึงออกมาได้เลย
จ้ะ
มันไม่มีอันตรายทั้งนั้นเพราะว่าคุณสามารถดึงมาป๊บเขาจะตัดการทำงานแล้วระหว่างนั้นถ้าเกิดต้องการให้สุกมากขึ้นคุณก็ดันกลับเข้าไป
อ่ะ อ่ะ อืม
มันก็จะดำเนินตามเวลาที่เหลือทั้งหมดให้
อุ้
ที่สำคัญคือกล้องตามมาจ้าตามมาตามมา
ย มันดีมากเลยอ่ะพี่ชัย
ตามมาแบบนี้คุณเตรียมน้ำจิ้มไว้แล้วมีหรือที่ชัยจะยอมขออนุญาตใช้มือนะเพราะชิ้นมันเล็ก
อุ้ย ชัยอีกแล้วนะชัย
ไม่ให้มิ้นเลยเพราะว่าชิ้นนี้
ชัยกัดให้ดูหน่อยอยากรู้ว่าน้ำมันมันเป็นยังไงมันอมน้ำมันมากแค่ไหม
นี่ไงนี่ไงมันคือแบบนี้มันคือแบบนี้มันคือแบบนี้
มาดูสิ ร้อนนะเพื่อนร้อนนะเตือนไว้ก่อนคำเตือนออกจากเตาสดๆอุ้ยดูไม่มีน้ำมัน
มันไง
อุ้ยมันดูแบบคุณผู้ชมดูนะเห็นไหมมันเหลืองทองหอมกรอบไม่มีน้ำมันติดเพราะว่าอย่างที่บอกเรามีตัวแยกน้ำมันอย่างดีคืออาหารนะจะสุกอย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นมันจะสุกทั่วแผ่นเลย
อืม อืม อืม
ที่สำคัญนะคะมันเป็นเมนูที่ทำง่ายด้วยหลายคนบอกว่าเฮ้ยเบเกอรี่ทำยากเขามีเมนูให้เสร็จสรรพเรียบร้อยตรงนี้แล้ว
อืม อืม
อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเราอยากจะทำเมนูอะไรเนี่ยเขาจะมีเมนูทอดนะคะเมนูย่างเมนูแบบว่าสเต็กเมนูปลาเมนูอาหารทะเลเมนูเบเกอรี่ควบคุมอุณหภูมิต่างๆใดๆให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยและตรงนี้หมุนปรับเวลาได้ง่ายคนทำกับข้าวไม่เป็นอย่างมิ้นก็ทำได้และรับประกัน1 ปีเต็ม
อืม อืม หนึ่งปี วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าคู่ครัวที่ทุกบ้านต้องมีกับ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 มีให้เลือก 2 สี สีชมพูพาสเทล และสีเขียวพาสเทล ปกติเครื่องละ 1,590 บาท แต่ถ้าโทรมาทันในรายการตอนนี้ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่เครื่องละ 999 บาทจำนวนจำกัดเพียงแค่ 200 สายเท่านั้น สินค้ารับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ด่วนตอนนี้ที่ @rabbitshopping และอีกหนึ่งช่องทางสามารถสแกนตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วไทย ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทาง
หนึ่งเมนูที่มิ้นทำไว้เมื่อต้นรายการจำได้ไหมพี่ชัย
เธอทำเค้กกล้วยหอมมาไว้ฉันจำได้
ใช่ เดี๋ยวเค้กกล้วยหอมเป็นอะไรที่คือแบบมันจะแบบหอมยากฟูยากสวยยากแต่ OTTO ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายแล้วนะคุณผู้ชมเพราะเขามีฟังก์ชันในการแยกว่าเราจะทำอะไร
อืม
แล้วก็ใช้กำลังไฟเท่าไหร่แค่เลื่อนตรงนี้แล้วก็ตั้งเวลา
อืม อืม นี่
และตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยจริงเหรอ
เสร็จแล้วพี่ชัยเปิดดูสิ
จริงเหรอ คนอย่างเธอทำขนมได้ด้วยเหรอจริงเหรอ
มาลุ้นกันคุณผู้ชมว่าจะน่ากินไหมเอาพี่ชัยเปิดสิ
เอางี้เลยขออนุญาตเปิดแบบนี้ 3.5 ลิตร
ใช่
ดูดิ
อุ้ยนี่ไงเห็นไหม
ดูดิ ดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฉันไม่เชื่อเลยว่านี่คือฝีมือของมิ้นจริงๆแต่มันเป็นไปแล้ว
จริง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 
มันเป็นไปแล้ว
นี่ OTTO ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย
เดี๋ยวขออนุญาต นะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้จริงเห็นไหม
ใช่และทำให้คนที่แบบชอบทำเบเกอรี่อยู่แล้วชอบทำขนมอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปซื้อหม้ออบอะไรใดๆใหญ่ๆยุ่งยากราคาเป็นหมื่นเพราะวันนี้
อืม
OTTO
นี่
999 บาทคุณทำเมนูเบเกอรี่ได้เองที่บ้านแล้วทำง่ายแล้วก็จุใจใหญ่ยักษ์ขนาด
เห็นไหม
3.5 ลิตร
และเป็นตะแกรง2ชั้นแบบนี้แยกน้ำมันด้วยแต่ราคาไม่ถึงพัน
999 บาทและที่พิเศษกว่านั้นคือ OTTO เรามี option เสริมให้นะสมมุติใครที่อยากจะได้ตะแกรงตัวนี้เพิ่มเนาะสามารถแยกซื้อเพิ่มได้ต่างหากด้วย
จ้ะ อืม
และที่สำคัญนะคะเขามีการเคลือบ non-stick อย่างดีทั้งตัวด้านในแล้วก็ตัวอีกชั้นหนึ่งซึ่งตัวนี้จะทำให้อาหารร้อนเร็วร้อนไวแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงโดยที่บางคนบอกเฮ้ยมันต้องคอยเปิดมาพลิกไหมเปิดมาดูอุณหภูมิบ่อยๆไหมไม่ต้องนะคะแค่ตั้งเวลาคุณก็ไปทำอะไรคุณก็ไปแล้วกลับมาอีกทีคืออาหารน่ะสุกทั่วถึงจริงๆในราคา
ดี อืม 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 อืม
999 บาทไม่มีใครให้คุ้มแบบนี้นะพี่ชัย
แล้วรับประกันอีก1 ปีด้วยมีที่นี่ที่เดียวที่ Rabbit Shopping แล้วคุ้มขนาดนี้แล้วตอนนี้นะมี2สีคือสีชมพูพาสเทลแล้วก็เขียวพาสเทลสวยทั้ง2สีเลือกสีไหนก็ได้หรือซื้อ2สีไปเลยก็ได้เพราะว่ามาเพียงแค่สีละ100เครื่องเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ มีน้อยของมีน้อยแล้วของดีรับประกัน1 ปีเต็มที่นี่ที่เดียวกับ Rabbit Shopping โทรด่วนเลยค่ะ
วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าคู่ครัวที่ทุกบ้านต้องมีกับ OTTO หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพรุ่น CO 755 มีให้เลือก2สี สีชมพูพาสเทลและสีเขียวพาสเทลปกติเครื่องละ 1,590 บาทแต่ถ้าโทรมาทันในรายการตอนนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่เครื่องละ 999 บาทจำนวนจำกัดเพียงแค่200 สายเท่านั้นสินค้ารับประกัน1 ปีเต็มเพียงโทรมาที่เบอร์ 9466 หรือ add ไลน์ด่วนตอนนี้ที่ @rabbitshopping และอีกหนึ่งช่องทางสามารถสแกนตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วไทย ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทาง